หนูลำบากจริงๆนี่นะ หนูลำบากจริงๆนี่นะ
โอ้สำเนียงอะไรนี่
อ้าวเฮียเบนซ์ลมอะไรหอบมาคะหรือว่าคิดถึงหนูกันนะ
แหมก็ต้องคิดถึงหนูอยู่แล้วสิจ๊ะ แหมถ้าเฮียไม่มาวันนี้เฮียก็ไม่มีตังค์กินข้าวนะสิถามได้
อ้าวเฮียเบนซ์ว่าแต่มาหาหนูมีเรื่องอะไรอะ
จะเรื่องอะไรซะอีกล่ะมาขายจตุคามมั้งก็มาถามค่าเช่านี่ไงเมื่อไหร่จะจ่ายจ่ายได้แล้วมั้งค่าเช่าเนี่ย
โหเฮียเบนซ์ทำไมรีบจังอะนี่มันยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลยนะ
เฮียหมายถึงค่าเช่าตลอดห้าเดือนที่ผ่านมาต่างหากเล่า แม่ค้างยาวขนาดนี้มาถามนู่นถามนี่อยู่ได้ปะโธ่ไม่อายตัวเอง
เฮียเบนซ์ขา ช่วงนี้อะรายจ่ายหนูเยอะมากเฮียให้เวลาหนูอีกสัก หนึ่งปีได้ไหมคะ
ฮะหนึ่งปี
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หนูหมายถึงสองสามวันอะ
โถ่เอ้ยพระคุณนี่คุณห้องนู้นก็ขอเวลาสองสามวันมาถามห้องคุณก็มาขอเวลาสองสามวันนี่นี่คุณคิดว่าเฮียเนี่ยเป็นนักบุญที่ไม่ต้องเก็บค่าเช่าเลยหรือไงฮะ เฮียก็มีรายจ่ายเหมือนกันนะรีบจ่ายมาจ่ายมา
โถเฮียเบนก็ช่วงเนี้ยหนูลำบากจริงๆนี่นะหนูลำบากจริงๆนี่นะ
โอ้สำเนียงอะไรนี่
เดือนที่ผ่านมาร้านหนูทำรายได้ได้น้อยเดียวเอง
นี่ไม่ต้องมาโกหกเลยนะเดือนที่ผ่านมาเฮียเนี่ยเห็นร้านคุณเนี่ยลูกค้าเต็มตลอดมาตรงมาทำอะไรไม่ต้องมาโกหกเลยมาจ่ายมารีบจ่ายมาเดี๋ยวนี้
อ้าว มีลูกค้าเหรอ งั้นเดี๋ยวไปรอข้างนอกนะ
เออเปล่าครับผมไม่ใช่ลูกค้านะครับคือผมพอดีผมมาหาตังค์แถวนี้นะครับ
เอ้าบังเอิญจังเลยนะคะ หนูก็มาหาตังค์เหมือนกันค่ะ
อ๋อหรือว่าคุณเป็น พี่สาวของเขาใช่ไหมครับ
เฮียเบนคะคือ
เฮ้ยคุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นนะ
เออเฮียครับ คือหนู
คุณก็เหมือนกัน ไม่ต้องพูดไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้นผมเข้าใจครับผมรู้นะ งั้นเอางี้ครับ คือวันนี้เนี่ย คุณเจนไม่ต้องจ่ายค่าเช่าผมแล้วนะครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยพี่สาวคุณต้องไปกับผมนะโอเค
แต่เฮียคะเขาไม่ใช่
เฮ้ยเอานะมาจุงมาแช่อะไรเอาเฮียรู้เฮียเนี่ยเป็นคนจิตใจดีสปอร์ตแล้วก็หน้าตาดีมากนะเฮียรู้ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรมากหรอกนะไปไปกัน
ฮะ เอ้า เฮ้ย เฮ้ย
ไปไปกันเถอะ
ไปไหน
ไป
นี่เฮียเป็นใครกันนะแล้วพาหนูไปไหนเนี่ย
เอ้าก็ไปบ้านเฮียไงช่วยไม่ได้นี่ใครใช้ให้น้องสาวแกไม่ยอมจ่ายค่าเช่าเฮียเองล่ะฮะ
นี่มันตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะเฮีย พี่สาวพี่สาวพี่สาวอะไรกันน่ะหนูมาสมัครงานเฮียก็ลากหนูออกมาทำไมเนี่ย
ฮะ มาสมัครงาน
เออ
เอ้า แล้วไม่บอกแต่แรกวะ
เอ้าก็จะบอกแล้วแต่เฮียบอกไม่ต้องพูดเงียบไปเลยอย่างเงี้ย
เอ้า แล้วค่าเช่าล่ะเฮ้ย ค่าเช่าจะทำยังไงเนี่ยฉันจะต้องทำอย่างไร
เออเรื่องนี้หนูก็ไม่รู้นะเฮียไปคุยกับคุณเจนเองแล้วกันหนูไม่เกี่ยวหนูไม่ยุ่งด้วยเฮียไปตามเองเลย และอีกอย่างหนูมาสมัครงานของหนูดีๆเฮียก็ลากหนูออกไปทำไมก็ไม่รู้คนอะไรก็ไม่รู้จมูกโตไม่พอแถมทะลึ่งอีกต่างหาก
เอา ค่าเช่าค่าเช่ากู